เอา มาลูกพี่ โอ้ยอีกฝั่งครับ แม่โอ้โหรถอ้อยครับรถอ้อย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 เอียงเลย เฮ้ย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  ไม่ได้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  โอ้ อ้อยเต็มลำเลยนะครับเต็มลำเลยไม่ได้ไม่ได้ โอ้เหตุการณ์ระทึกครับ เอารถหนักมาดึงรถอ้อย รถเกี่ยวนะ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS บายทินพรหมบัณฑิตติดนะท่านผู้ชม เอาสิบล้อนี่แหละครับดึงรถอ้อยเรา ไปไปดูอาการหน่อย โอ้ในร่องเลยครับ ปีนี้ ฮาริโหดมาก โอ้ โอ้จมหนักเลยครับ ดึงไปกี่คันแล้วมัม ฮะ เหรอ รถไถเข้าไม่ได้ โอ้ท่านผู้ชมครับมองไม่เห็นแล้วครับผม มืดเลยคราวนี้ อยู่ในป่าในดงครับท่านผู้ชม ติดเลยนะเนี่ย H ไอ เอช เจ็ดพัน นะฮะ แม่ มาประเดิมงานปีนี้ ดินน่วมครับผลดีเหลือเกินก่อนหน้านี้มา รถไถเอาไม่ขึ้นนะครับต้องใช้เป็นรถหนักสิบล้อเปล่าๆก็ดึงไม่ขึ้น เดี๋ยวดูแรงครับดูแรงเขา ฟังเสียงก็เอาเนาะ เอา มาลูกพี่ โอ้ โอ้ยอีกฝั่งครับ แหมโอ้โหรถอ้อยครับรถอ้อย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 เอียงเลย อุ้ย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  ไม่ได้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  โอ้ อ้อยเต็มลำเลยนะครับเต็มลำเลยไม่ได้ไม่ได้ แม่ เขียวเลยครับแบบนี้ งานงอกสองเด้งเลย ขึ้นขึ้นแล้วครับรถอ้อยขึ้นแล้ว รถเกี่ยวขึ้นแล้วแต่ว่า แม่คันนี้ งานงอกงานงอก
เอามาเส้นหนึ่งก่อนนะ ลูกน้องตั้งหลับรอเลยถอยมา ไปขบวนแล้วปีไปขบวนคนหนึ่ง
อาสวัสดีครับ โอ้ ลงเร็วเสีย พึบเลย
ยังตนา
อืม
ยินดียังตนาดิ
เอาครับ เร่งด่วนทางงานนี้ต้องเอารถไถดันไว้ก่อน ดึงไว้ โชเฟอร์เรายังอยู่บนรถอยู่นะ โอ้เหตุการณ์ระทึกครับ เอารถหนักมาดึงรถอ้อย รถเกี่ยวนะ อ่ะตึงแล้วครับ อ่ะโชเฟอร์เราต้องลงด้านนี้ รถเองอยู่นะ
เออกำลังทำ
สวัสดีครับ โอ้งานเข้าเลยบอลเอ้ย จอดแล้วครับ ทางทีมงานพัก รับประทานอาหาร โดยใช้ตัวรถไถนะฮะ ดึงไว้ แล้วก็ด้านหนึ่งครับนู่นครับสามหกดันท้ายไว้อยู่ แม่ช็อตนี้คล้ายๆกับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนี่หนังม้วนเดียวกันเลย แต่ว่าเป็นอีกคนละคัน เอาครับ อุปสรรคฮะ อยู่ที่การเรียนรู้ครับแก้ไขปัญหาหน้างาน ถ่ายอ้อยนี่สุดยอดเลยนะ สายหวานคันคาย รถตัดอ้อยนี่ขึ้นแล้วนะครับรถเกี่ยวอ้อย แต่ว่าสิบล้อเราครับอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลงความเห็นแล้วบอกว่ารอแบ็คโฮ เดี๋ยวไปแบ็คโฮที่บ้านครับ มากู้ขึ้น โอ้อย่างนี้หลายต่อเลยครับ ต้องโกยโกยอ้อยลงนะ แล้วก็ดันออกสุดท้ายก็ตักอ้อย ใส่สิบล้ออีกครั้งหนึ่งโอ้ เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยครับคนทำงานนะ ในตอนแรกนั้นเอารถไถดึงนะครับไม่ขยับ ถ้าเป็นสิบล้อดึงก็ไม่ขึ้น ก็เลยตัดสินใจเอาสิบล้อที่มีน้ำหนักนะครับ มาดึง สุดท้ายก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับถ่ายไปด้วยเสียวไปด้วยครับ โคมัสุ พี ซี หนึ่งร้อยหกสิบ แห่งไร่ทวีทรัพย์นะครับ อ่ะสามหกศูนย์ หลีกทางนะครับ เพื่อให้แมคโครนั้นตักได้ง่ายสบายขึ้น เปิดท้ายแล้วฮะ ใช้เป็นแมคโครดึงนะครับท่านผู้ชม ลองดู ว่าจะขึ้นท่าไหน เอาเสี่ยบอลเราขึ้นรถประจำการแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน จริงๆมีสองกล้องสามกล้องเลยนะเนี่ย ความรู้สึก จับตาดูดีฮะ โอ้ ขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม อ๋อ อ๋อพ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 อ รถไถครับติดโซ่อยู่ ดึงมาไม่สุด แหม รถไถก็ตวัดไปด้วยเหมือนกัน คนที่อยู่ข้างแตกตื่นเลยเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูร่องรอยครับ โอ้แรงดีครับแมคโคร ประการด่านแรกด่านสองนะครับผ่านไปครับยังมี ด่านที่สามฮะรออยู่ เจอร่องอ้อยนะครับสุดพอดี ไปครับ เหลืออ้อยกองเบิ่มเลยคราวนี้เอาไมโครตักแล้วครับ อ่ะทำงานซ้ำซ้อนไม่เป็นไรครับขอแค่ อุปสรรคมันผ่านไปได้ก่อน เจ้าเคส ไอ เอช เจ็ดพัน ของเรา ล้อหน้ายังจมอยู่นะครับแต่ว่าล้อคู่หลังนั้นขึ้นเรียบร้อยแล้วล้อในการขับเคลื่อน
ยังไม่จบนะครับยังเหลือรถตัดอ้อยครับท่านผู้ชม ติดตามในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ฮะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ